ซ้อมแผนเตรียมรับมือเหตุภัยที่จะเกิดขึ้นนะครับอาจจะเกิดขึ้นได้ในพื้นที่จังหวัดน่านครับได้มีการซ้อมแผนเหตุอุบัติภัยหมู่ เพื่อเป็นการเตรียมพร้อมที่จะรองรับสถานการณ์สาธารณภัยในช่วงฤดูการท่องเที่ยวส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับ ที่บริเวณสี่แยกโครงการจัดรูปที่ดินอำเภอเมืองน่านจังหวัดน่านร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมกิจกรรมซักซ้อมแผนเหตุอุบัติภัยหมู่จำลองเหตุการณ์เสมือนจริง โดยการซ้อมแผนอุบัติเหตุหมู่ครั้งนี้นะครับเป็นการซักซ้อมความเข้าใจในการใช้แผนอุบัติเหตุหมู่ตามขั้นตอนต่างๆจำลองเหตุการณ์เสมือนจริงที่จุดเกิดเหตุ
โดยได้จำลองสถานการณ์ว่าเมื่อเวลา 13 นาฬิกา ศูนย์กู้ชีพกู้ภัยจังหวัดน่านได้รับแจ้งจากพลเมืองดีทางหมายเลขโทรศัพท์สายด่วน 1669 ว่ามีรถยนต์ตู้ชนกับรถยนต์กระบะบริเวณสี่แยกถนนโครงการจัดรูปที่ดินน่าน โดยมีหน่วยกู้ชีพกู้ภัยองค์การบริหารส่วนจังหวัดน่าน และพื้นที่ใกล้เคียงเข้าให้ความช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติเหตุ โดยให้การปฐมพยาบาลช่วยเหลือในเบื้องต้น จากนั้นเครือข่ายหน่วยกู้ชีพกู้ภัยได้แจ้งเหตุต่อไปยังศูนย์กู้ชีพกู้ภัยจังหวัดน่าน เพื่อขอรับการสนับสนุนรถเคลื่อนที่เร็ว ในการนำส่งผู้ได้รับบาดเจ็บต่อไปยังโรงพยาบาลน่าน โดยมีคณะแพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องในการช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ ตามแผนอุบัติเหตุหมู่ในครั้งนี้ ซึ่งการซ้อมแผนดังกล่าวเป็นไปด้วยความเรียบร้อย และมีการประเมินผลเพื่อปรับปรุงแก้ไขแผนให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นต่อไป และในช่วงใกล้เทศ